เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว พรีเซนต์
อร่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอะไรสักอย่างนะคะ ใกล้กับ Art Hotel ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองทานแกงกะหรี่แล้วก็เทมปุระนะคะ เพราะว่าเรามาญี่ปุ่นเนี่ยเรายังไม่เคยทานเลย
อาร์ตโฮเทลอยู่สถานี ไฟฟ้า อะไร
Art Hotel อยู่สถานี โอโมริค่ะ เนี่ยค่ะ เห็น เดินมาระหว่างทางที่จะไปสถานีโอโมริอะค่ะจะผ่านร้านแม่สายนะ แล้วมันก็จะมีร้านญี่ปุ่นร้านเนี้ยค่ะ
ว่าแล้วนะคะเราก็เข้าไปทานอาหารกันเลยค่ะ อ๋อ แพรต้องบอกวิธีการเลือกอาหารก่อนค่ะ เพื่อนๆยืนอยู่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ดูชุดเมนูค่ะ จากนั้นนะคะก็จำหมายเลขเอาไว้ค่ะ พอได้หมายเลขแล้วเนี่ย ก็ ดูราคานะคะ แล้วก็หยอดเงินค่ะ จากนั้นก็กดเมนูตามหมายเลขเลย นี่ค่ะ จะมีบอกอยู่ และหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เป็นกระดาษใบเล็กๆมาค่ะ แล้วก็นำไปยื่นให้ที่เคาน์เตอร์ได้เลย แล้วก็รอรับอาหารค่ะ อาหารก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เทมปุระเมื่อกี้ กุ้งดุ้งมากค่ะ อร่อยจนแบบ คือนึกถึงจนถึงกลับมาไทย ก็ยังนึกถึงค่ะ ส่วนแกงกะหรี่นี่ ก็เฉยๆนะคะ ใครที่มาร้านนี้แนะนำเทมปุระค่ะ แพรว่าเขาค่อนข้างโดดเด่นนะ เนี่ยค่ะ กุ้งดุ้งมากมากๆจริงๆ ตัวใหญ่ด้วยค่ะ อร่อยแบบ อร่อยมากอ่ะ คือตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินกุ้งที่ดุ้งขนาดนี้ค่ะ และแถมยังมีนี่ด้วยค่ะ น่าจะเป็นโซบะเย็นนะคะ แล้วก็เต้าหู้ ส่วนแดงๆนั้นแพรไม่แน่ใจว่าอะไรเหมือนกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวคนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่อ Channel ค่ะ จาก Channel เดิมที่ชื่อว่า Pen-in-pon Travel and Fashion นะคะ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยที่ search ง่ายๆค่ะ ก็คือเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว ไม่ว่าจะ search ใน Google Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ก็จะเจอหน้าแพรวเนี่ยแหละค่ะ เป็น keyword ขึ้นมาคำแรกเลย ยังไงก็ขอฝากชื่อใหม่ไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ชิน แต่แพรวอยากจะบอกว่าชื่อนี้เนี่ย ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นตัวแพรวมากที่สุดค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นอะไรสนุกๆ มากๆๆๆๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ และขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย